สองศิลปินรุ่นใหญ่นะคะ ปูพงษ์สิทธิ์และเล็กคาราบาว มาร่วมงานประกาศและมอบรางวัลทางดนตรีสีสัน อวอร์ด ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ พร้อมเปิดใจถึงวงการดนตรีนะคะ ที่ได้รับผลกระทบแบบเต็มๆ กับพิษของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่วนรูปแบบการแสดงคอนเสิร์ตไลฟ์นั้นนะคะ ก็ทำเอาศิลปินรุ่นใหญ่ยังไม่ชินสักเท่าไหร่นักค่ะ
บรรยากาศแบบไลฟ์สด
มันก็ยังไม่ชินแต่ก็
ค่ะ
ก็ปรับตัว ตอนนี้ก็ เริ่มเริ่มมีงาน เริ่มละมีคิวยาวไปถึงปีใหม่ แต่ก็มันก็ไม่แน่ไม่แน่นักว่าจะจะได้เล่น
ก็อย่างที่คุณปูบอกฮะ งานจนไปถึงปีใหม่แต่ว่าบางงานพอใกล้มาแล้วบางทีเจ้าของงานเขายัง อืมก็ต้องมัน บ้านเมืองเราเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
เวลาเราไปไปงานหรือว่าเราต้องตกลงกับเจ้าภาพหรือว่าเจ้าของงานว่ามันต้องต้องห่างแค่ไหนหรือว่ามาตรการอะไรมากแค่ไหนมีไหมพี่ปู
อันนี้อยู่ที่เขาแหละเพราะว่าเขารู้อยู่แล้ว
อืม จ้ะ
เจ้าของงานเขารู้อยู่แล้วว่าควรปฏิบัติยังไง
ในส่วนของคาราบาวเนี่ย มันยังไม่เท่าไหร่ผมอยากพูดถึงพวกนักดนตรีอาชีพที่เขาเป็นอย่างนักดนตรีประจำที่เล่นที่พัทยาอย่างเงี้ย นักดนตรีเหล่านี้เนี่ยหากินวันต่อวัน แต่เขาก็ทนมาตั้งกี่เดือนแล้วเนี่ย ไม่มีรายได้เลยพวกนี้วันต่อวันนะแล้วอยู่ๆมันหยุดไปเลยอ่ะต้องสี่เดือนกว่าเนี่ยพวกนี้น่าสงสารมาก
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ